แหวนคู่รัก ไอเทมคู่รักราคาดีสุดปังสำหรับคู่แรกแหวนเพชรสวิตตัวเรือนทอง เก้าเค ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับดีไซน์นี้เรียกได้ว่าสวยคลาสสิกดีไซน์มินิมอลสุดๆ และคู่ที่ สอง แหวนเพชรสวิตตัวเรือนทอง เก้าเค ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับ สอง วงนี้เรียกได้ว่า match ลงตัวมาก และคู่ที่ สาม แหวนเพชรสวิตตัวเรือนทอง เก้าเค ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับดีไซน์ผู้หญิงมีความสวยโดดเด่น และคุณผู้ชายดูสวยเรียบหรูสำหรับคู่ที่ สี่ แหวนเพชรสวิตตัวเรือนทอง เก้าเค ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเหมาะสำหรับคู่รักที่ชอบสไตล์สวยเรียบหรู คู่ที่ ห้า แหวนเพชรสวิตตัวเรือนทอง เก้าเค ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ดีไซน์ยอดฮิตของคู่รักสายมินิมอล
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ ใครอยากได้บริการใหม่ๆเพิ่มเติม ช่วยแนะนำเฮียหน่อยนะ ใต้นี้เลย คอมเมนต์มา เดี๋ยวเฮียจะเข้าไปอ่าน แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย ใครที่อยากสั่งซื้อ สั่งซื้อได้ทุกช่องทางของสง่าสุวรรณเลยนะ
สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน